สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่อง Fon Channel YouTube แล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363นะ เมื่อวานเป็นไงบ้างรัฐบาล ได้กันไหมเนาะ หน้าเพจแอดลงไว้นะว่าแอดชอบ20นะ ใครได้บ้าง ถ้าใครเข้าไปดูหน้าเพจนะแอดลงไว้ว่าแอดชอบ83กับ20เนาะ อ่ะก่อนไปดูรัฐบาลเรามา ฝากกดติดตามช่อง Fon Channel YouTube ด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปลงเลขของแอดเนาะ แล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363นะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็เข้าไปดูผลงาน ในการวางเลขของแอดเนาะว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะ อ่ะ รัฐบาลเมื่อวาน ใครได้บ้าง แอดลงหน้าเพจนะ ไม่ได้ลงใน YouTube ลงหน้าเพจเพราะว่า มันเป็นข้อความไงมันก็เลยลงในหน้า YouTube ไม่ได้เนาะ YouTube มันก็จะลงได้แต่คลิปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย หน้าเพจแอดลงไว้ ชอบ8320นะ แล้วก็3ตัว083ได้002กันนะจ๊ะ ใครได้บ้างถ้าใครเห็นก็ได้เนาะแล้วแต่คนชอบ แต่แอดชอบ20ก็เลยบอกว่าชอบ83กับ20เนาะอ่ะวันนี้มีลาวนะจ๊ะลาวพัฒนานะรู้ รอบวันศุกร์นะ วันศุกร์ที่แล้ว29นะ แอดให้ฟัน3ลอง0นะผลมันออก01040นะ ก็ได้รูด0เด้ง เจาะ01เน้น02มา01เจาะ01ได้รูด0เด้งนะ เพราะว่าผลมัน01040เนาะ เนี่ยแอดไปเอา3ตัว40ไม่ลง2ตัว โอเคใครได้วันศุกร์ก็ดีใจด้วยนะจ๊ะวันนี้มีลาวมาดูลาวกันต่อนะ ขอเลื่อนคลิปนะไม่ตัดคลิปนะ ขอเลื่อนกระดาษ ง่ายดี อ่ะมาดูฟันนะวันนี้แอดฟันอะไร รอบที่แล้วออก010 01040นะรอบนี้แอดฟัน0สูตรมา0เยอะมาก ฟัน0ลอง2เลข2กระจึกกระจึก เจาะนะ0 1 0 3 07 21 23 27เน้นนะ ผิดถูกว่ากันไปตามสูตรเนาะแอดเน้น0424มาดู3ตัวนะ0 2 1 0 2 3 0 2 0โอเคนะจ๊ะวันนี้ แอดก็จะได้ประมาณนี้ ฟัน0ลอง2เจาะ01 03 07 21 23 27เน้น04 24 3ตัว0 2 1 0 2 3 0 2 0วันนี้วันจันทร์เผื่อมาหาเนาะ โอเค วันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้นะฟัน0ลอง2ก็ รอบที่แล้วเข้ารอบนี้ก็เบาๆเนาะ ลาวก็ไม่แน่ไม่นอนเลขไม่ตรงสูตร บางทีก็ตรงบางทีก็ไม่ตรง ถ้าเข้าแล้วอาจถ้ารอบที่แล้วเข้ารอบนี้ก็เบาๆแต่แอดว่าน่าจะมา0โอเคนะจ๊ะ ก่อนไปแอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel YouTube ด้วยนะจ๊ะใครที่รับชมผ่าน YouTube เนาะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363นะจ๊ะเข้าไปดูแนวทางในการวางเลขของแอดได้นะว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันวันพุธนะคลิปลาววันนี้แอดไปแล้วจ้าขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า